สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงาน กลับมาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ ขอสวัสดีเข้าสู่เดือนเมษายนไปด้วยการเข้าสู่หน้าร้อนแบบเต็มตัวกันแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเจนมีตำแหน่งงานเป็นพนักงานทำความสะอาด รับหลายอัตรา ไม่จำกัดเพศมาฝากกันด้วย ต้อนรับหน้าร้อนไปด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆ ที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ ซึ่งงานในวันนี้นะคะ โดยทางบริษัทรักษาความปลอดภัย Doing Well and Facility Services จำกัดนะคะ อยู่ที่กรุงเทพมหานคร ประกาศรับสมัครพนักงานทำความสะอาด คิดเป็นรายชั่วโมงนะคะ โดยครั้งนี้ทางบริษัทประกาศรับหลายอัตราอีกด้วย ส่วนรายได้หรือว่าการทำงานต่างๆทำยังไงถึงคิดเป็นรายชั่วโมง อันนี้สามารถไปสอบถามกับทางบริษัทแล้วเขาก็จะอธิบายให้ค่ะ โดยคุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้นะคะ ไม่จำกัดเพศ จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ อายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป วุฒิการศึกษานะคะ ใช้วุฒิป.6 ขึ้นไป มีใจรักการบริการ ขยันอดทน มีความขยันซื่อสัตย์นะคะ ใจเย็นสามารถทำงานในภาวะกดดันได้ มีใบขับขี่รถจักรยานยนต์ และขับขี่รถยนต์ได้ค่ะ ส่วนสวัสดิการของที่นี่นะคะ ก็จะมีประกันสังคม มีกองทุนเงินทดแทน มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ประกันชีวิตกลุ่ม มีชุดยูนิฟอร์มให้ มีอาหารกลางวันให้ด้วยนะคะ มีสวัสดิการเงินกู้ยืมไม่มีดอกเบี้ย มีเที่ยวพักผ่อนประจำปี มีการปรับเงินเดือนประจำปีให้ มีโบนัสนะคะ แล้วก็มีวันหยุดพักผ่อนประจำปีให้ ส่วนใครนะคะที่สนใจอยากสมัครตำแหน่งนี้นะคะ ก็วิธีการสมัครค่ะ สามารถสมัครผ่านทางอีเมลของทางบริษัท หรือจะสมัครผ่านทางเว็บจ็อบไทยก็ได้ โดยบริษัทแห่งนี้นะคะ จะตั้งอยู่ที่เลขที่ 368 ถนนเฉลิมพระเกียรติร9แขวงหนองบอน เขตประเวศ กรุงเทพมหานครนั่นเอง สำหรับใครที่จะสมัครนะคะ สามารถสมัครผ่านทางอีเมลตัวสีแดงๆนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือใครต้องการหาให้เจนหางานประเภทไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกเจนได้ ถ้ามีก็จะรีบนำมาอัปเดตให้ทันทีสำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ